สวัสดีครับ มือใหม่หัดเลี้ยงบอนไซนะครับ วันนี้มาดูผลงานที่ทำไว้ เมื่อกี้อ่า นี่ครับ นี่คือผลงานผ่ารากนะครับ ผ่าต้น โทษที ผ่าต้น ผ่าต้น ผ่าต้นนะครับ ต้นนี้น่าจะสักอายุได้ประมาณสักเดือนหรือเดือนกว่าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เพาะเมล็ดนะครับ อันนี้คือเพาะเมล็ดเองแล้วก็ แล้วก็มาผ่าลำต้นนะครับ ตอนนี้คือต้นเขาเริ่มเริ่มเขาทิ้งทิ้งเม็ดไปแล้วที่หุ้มเขานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวก็เลี้ยงต่อนะครับ เลี้ยงต่อจนต้นเขาโตกว่านี้นะครับ แล้วค่อยมาจัดราก ใส่ ซาลาเปานะครับ ก็คือให้รากเขา เขาแบะออก ตอนนี้เขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่ เพาะ เพาะเม็ดมะขามนะครับ ที่จะทำบอนไซนะครับ อ่าอย่างนี้คือผมเพาะ ใช้เท่าแกบนะครับ อันนี้คือ ล็อตหลังแล้วนะครับ ที่เพาะล็อตแรกก็ เนี่ยครับล็อตแรก ซื้อเม็ดมะขามมาประมาณ สองพัน เม็ดนะครับ ก็เพาะบ้างโรยทำรั้วบ้าง สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่เคยทำนะครับ มีข้อแนะนำดังนี้ นะครับ เพาะมาเนี่ยกำลังแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ ต้นอวบๆแบบเนี้ย ผ่าได้เลยครับ อย่างเงี้ยนะครับ ดึงออกมาแล้วก็ ดึงออกมาแล้วก็ตัดต้นนะครับ ตัดต้น แล้วก็ซื้อใบมีดโกนบางๆนะครับ ใบพวกกินเล็ตพวกอะไรพวกนี้ใบละแปดบาทหรือสิบบาท หักครึ่งแล้วก็ผ่า ถ้าคัตเตอร์มันจะหนาไป ผ่ากำลังนี้เลยครับ ผ่ากำลังต้นแบบนี้ทำไมให้ผ่าต้นแบบนี้ เพราะว่า ต้นแบบนี้มันอวบ แล้วก็มันใหญ่นะครับ มันก็จะผ่าง่าย สายตาดีๆเนี่ยผ่าได้ถึงแปดนะครับ สายตาดีๆเนี่ยผ่าได้ถึงถึงแปดก็คือ ผ่าต้นมาได้แปดแฉก ยิ่งผ่าต้นได้มากรากเขาก็จะยิ่งออกมา มาเยอะนะครับ เพราะนั้นการเอาไปจัดรากตะขาบเนี่ย มันก็จะจะสวยขึ้น นะครับ ถ้ารอให้ต้นมันโตนะครับ ถ้ารอให้มันต้นมันโตกว่านี้ ให้มันมีใบมาใหญ่กว่านี้ลำต้นก็จะเริ่มเล็กลงนะครับลำต้นก็จะเริ่มเล็กลง อย่างนี้พวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็ทั้ง ตัดรากแก้วทั้งผ่าลำต้นนะครับ เนี่ยนะครับ ชุดนี้จะเป็น ชุดผ่าลำต้นนะครับ อ่าทีนี้มาดู อันนี้คือชุดกระถางที่เพาะไว้นะครับ อ่าทีนี้มาดู นะครับ เพื่อความชัดเจนกรณีอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้มะขามเรืออ๋อนี่น่าจะเป็นมะขามเหมือนกัน เนี่ยพอต้นมันโตแล้วเริ่มมันเริ่มที่จะทิ้งเม็ดไอ้แบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเม็ดที่ ที่เพาะแบบเนี้ยเริ่มทิ้งเม็ดเนี่ยต้นเขาจะเล็ก เมื่อต้นเขาเล็กเนี่ย การที่จะผ่าต้นเนี่ยเราจะผ่ายากเพราะต้นมันจะเล็กลง เกิดมาตอนแรกต้นมันจะอวบ อ่าเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับ ไอ้นี่ผมใช้กระบะ ไอ้เนี่ยสองร้อยหลุมเนี่ยเพาะอันนี้ไม่ไม่ work นะครับ บอกเลยว่าไม่ค่อยดี นะครับ สู้ ใส่ตะกร้าใส่อะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้เถ้าแกบนะครับ ผมว่าเถ้าแกบ work สุด เพราะว่าเวลาดึงออกมาเนี่ย รากเลิกมันจะไม่ขาด นะครับกรณีที่จะไปตัดรากแก้วนะครับ รากฝอยเขาจะไม่ขาด เนี่ยพอพอต้นเขาเริ่มโตอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับ พอต้นเขาเริ่มโตมาแบบนี้นะครับ ต้นเขาจะเล็กลง อย่างเงี้ยผ่าได้สี่ สี่แฉกก็เต็มที่แหละนะครับ ถ้าแปดแฉกนี่ถือว่าต้องฝีมือมากๆ นี่นะครับ ตัดรากแก้วก็ ตัดรากแก้วก็โอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อ่า เอามาดูอีกต้นนะครับ แกะให้ดู ต้อง ขออภัยนะครับ เมื่อกี้จำผิด ไอ้ต้นเนี้ย ไอ้ต้นเนี้ยนะครับ เนี่ย ไม่ใช่ต้นที่ผ่า ไม่ใช่ตัวที่ผ่าลำต้น วางให้ดูนะครับ ไอ้นี่คือตัวที่ตัด ตัดรากแก้ว นะครับ นี่คือตัวที่ตัดรากแก้ว ผ่าต้นอยู่นี่ครับ นี่เลย พอดีแกะไว้ถุงนะครับ จำสลับที่วางไว้ แสดงว่าไอ้ชุดเนี้ยนะครับ ผมตัดรากแก้วทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างเนี้ยนะครับ นี่ก็คือ ผ่าลำต้นนะครับ ผ่าลำต้น ตัวนี้ผมผ่าได้กี่แฉกเนี่ย ได้สี่แฉกนะครับ ผมผ่าลำต้นได้สี่ นะครับ สายตาดีๆ มือนิ่งๆ ก็จะได้ถึงแปดแฉกนะครับ บางทีก็หก ส่วนใหญ่จะเต็มที่ได้สี่ ไอ้นี่คือตัดรากแก้วนะครับ ตัดนะครับ รากแก้ว ตัดออกไปเลยนะครับ นี่ก็จะได้ประมาณอย่างนี้ นะครับ นี่คือผ่า ผ่าลำต้น ผ่าลำต้นเนี่ย พอเราเอาไปทำ ไปจัดรากดีๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้ ได้รากออกมาสวยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าจะปลูกทั่วไปไม่ได้ทำบอนไซก็ยังไงก็ได้นะครับ อันนี้มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ หลังจากทำมาตัวนี้ก็ประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งเดือนนะครับ อายุ อายุตั้งแต่เพาะเมล็ดเลยนะครับ เดือนหรือเดือนครึ่งประมาณนี้นะครับ เพาะเพาะ แช่น้ำไว้สักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ แล้วก็มาปลูกนะครับ เอาว่าเต็มที่เอาประมาณสองเดือนนะ ผมจำเวลาไม่ได้ไม่ค่อยได้จดไว้ด้วยนะครับ ประมาณสองเดือนได้ต้นเท่านี้นะครับ แล้วก็เพาะไปเรื่อยๆนะครับ เลี้ยงไปเรื่อยๆ นะครับ ก็รอให้ต้นมันใหญ่กว่านี้ พอต้นมันแข็งแรงนะครับ ต้นมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ ก็ได้สักประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ไอ้ที่ตายไปนั่นก็คือ ก็รดน้ำไปโดนมันหักมั่งอะไรบ้าง พวกนก นกมาจิกกินมั่งอะไรมั่งประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไอ้สองต้นนี้ก็จะปลูก เข้าที่เดิมไว้นะครับ ก็เอามาดูกันนะครับ น่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับมือใหม่ที่จะหัดเลี้ยงบอนไซหรือทำบอนไซมะขามนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบนะครับ ช่วยรบกวน กด Subscribe นะครับ กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ